สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ Plants vs Zombies นะครับผมใน part ที่ 8 นะครับผมหรือว่า part สุดท้ายนั่นเองนะครับผมซึ่ง part นี้ก็เป็น part สุดท้ายแล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นด่านที่ 6 ของหลังคาแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็จะจบแล้วนะครับผมอีกแค่ 5 ด่านเองนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเล่น part สุดท้ายกันนะครับผมซึ่งที่จริงมันมีให้เล่นอีกนะอย่างเช่นพวกมินิเกมพวก puzzle อะไรแบบนี้แต่ผมไม่อยากเล่นละคือผมขี้เกียจเล่นแล้วครับเพราะว่า ช่วงนี้ผมได้เรียนออนไลน์แล้วนะครับก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาอัดเท่าไหร่เพราะว่าตอนช่วงนี้แบบตารางเรียนผมแบบแน่นมากนะครับผมแทบไม่มีเวลาว่างในการอัดคลิปเลยนะครับก็ช่วงนี้ก็ อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วง แล้วแบบช่วง เรียนออนไลน์อาจจะได้ลงอยู่นะครับผม อาจจะมีเวลาอัดอยู่นิดหน่อยแต่เกม Plants vs Zombies part นี้จะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับผมเพราะว่าไม่ใช่เวลาอัดนานด้วยแล้วก็ตัดต่อนานด้วยแล้วผมไม่ค่อยมีเวลาด้วยช่วงนี้ก็เลยแบบจะไม่อัดละคือแบบจบ part นี้ปุ๊บก็คือไม่อัดแล้วนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> อันนั้นแล้วก็เล่นมาจนแบบมันจะถึงตอนด่านนี้แล้วนะครับผม มา part ที่เราได้ไอตัวหอมมานะครับ มันมีตัวปล่อย ลูกมะพร้าวด้วยเหรอ โอเคมาแค่นี้ นะ part นี้ก็เป็น part สุดท้ายแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมได้เรียนออนไลน์แล้วได้เริ่มเรียนออนไลน์แล้วนะครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปละ ก็เลย จะอัดคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแต่ RV ผมก็ ยังจะลงอยู่นะครับผมเพราะว่า RV มันไม่ได้ตัดนานเหมือน Plants vs Zombies นะครับผม คลิป RV มันไม่ได้ตัดนานเหมือน Plants vs Zombies นะครับ RV มันยังพอแบบตัดง่ายๆอยู่อ่ะมันไม่ได้ใช้เวลาเป็นแบบ คือแบบตัดเกมนี้มันใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะแบบชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับผม กว่าจะ export คลิปอีกก็รวมเป็นชั่วโมงกว่าๆเกือบ2ชั่วโมงครับแต่ RV มันตัดแค่แป๊บเดียวเองนะ ผมไม่รู้ว่าครูมันจะสั่งงานเยอะหรือเปล่านะแต่เรียนออนไลน์น่าจะสั่งงานเยอะแหละเพราะว่ามันต้องสั่งงานอย่างเดียวเพราะว่าเวลามันสอนมาสอนไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ <laughs> เอาจริงมันคือแบบเวลาสอนเรียนสอนแบบการเรียนออนไลน์มันไม่ค่อยเข้าใจครับผม ครูมันก็เลยจะสั่งแค่งานนะ สำหรับของผมนะแต่สำหรับของคนอื่นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าครูจะสั่งงานหรือว่าสอนนะครับผมแต่ของผมนี่ครูมันจะสอนนิดหน่อยแล้วก็จะสั่งงานนะครับผม แค่นี้แหละของผมนะ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แต่มันไม่ค่อยมีเวลาเรียนไงช่วงนี้ ใช่ไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยมีเวลาทำคลิป Plants vs Zombies แล้วนะครับผมพวกมินิเกมพวก puzzle อะไรก็เลยจะไม่ได้อัดคลิปแล้วนะ ด่านนี้คงไม่มีไอ้ซอมบี้สไปเดอร์แมนใช่ไหมที่มันจะแบบ ห้อยหัวลงมาปุ๊บแล้วก็ ขโมยพืชขโมยกระถางแล้วก็เอาซอมบี้มาปล่อยแบบนี้ ไม่เอานะตัวมันน่าเกลียดเกิน ขโมยพืชเนี่ยกว่าจะเก็บแสงอาทิตย์ได้นี่คือแบบนานจัดเลยนะ เว็บแรกมาแล้วครับผม ทำให้รู้สึกว่าทานตะวันสองหัวมันสร้างแสงอาทิตย์ช้าแปลกๆ หรือว่ามันดูดซับแสงอาทิตย์ได้ไม่เร็วพอ เราจะวาง ไม่อยากเอาวอลนัทตัวสูงมานะมันใช้พลังแสงอาทิตย์เยอะด้วย เอาเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย เอาเฮ้ยมันยิงพืชเราได้ด้วย ชิบไก่ละ มันยิงตอนไหนนี่ นี่เอาตัวนี้วางไว้แป๊บกั้นไว้กั้นไว้ มันยิงจะโดนไอตัว มันยิงโดนตัวไหนนี่ อ๋อมันยิงโดนตัวหลังเหรอ อ๋อมันยิงโดนตัวหลัง โอเคเลยพังสักที ปึ๊บนี่อันนี้วางไว้มันจะยิงโดน ฮะมันยิงโดนอยู่เลย ไอ้นี่ขนาดฟักทองวางไว้นะมันยังยิงโดนอยู่เลย โอ้โห ยิงโดนอยู่ด้วยสุดยอดครับผม มาอีกละ ขอแค่อย่ายิงโดนในตัวสองหัวก็พอ ขอแค่นี้ได้ไหม ลองวางตัวหัวหอมสิ อ๋อไม่ได้กินเหรอ <laughs> ใส่อยู่บนรถกินลอยขึ้นไปไม่ถึง ดีนะด้านหลังทานตะวันมันใช้แสงอาทิตย์น้อยอยู่แต่ขอห้ามยิงโดนตัวสองหัวมันใช้เยอะแสงอาทิตย์เยอะ สวยยิงไปเพื่อน มาอีกทีนึง ไม่เป็นไร บอสเวฟละ วางฟักทองไปก่อนวันนั้นซื้อไม่ทันละ มัวแต่พูดลืมดู อ้าวมีอยู่เหรอ นี่เองยังมีอยู่เหรอ ฮะ นี่วางหัวหอมไปก็ไม่ได้กินอยู่ดีบ้าเอ๋ย ผมคิดว่ามันวางกันได้นะเนี่ยตัวฟักทองเนี่ยตัวด้านหลังเนี่ยสุดท้ายมันก็ยังยิงเข้าอยู่ดีหรือเปล่าวะ กินดิกินดิ เออนั่นแหละเหม็นกันเป็นแถวเหม็นกันเป็นแถวเลย เฮ้ย เออรีบพังไป สวยได้ตัวอะไรมา ต้นไม้ที่มันเหมือนร่มพืชที่มันเหมือนร่มมันเหรอ อัมเบลล่าเลฟ อะไรพวกพืชเป็นร่ม นั่นไง ตานี้คงต้องใช้ตัวแม่เหล็กแล้วสินะ อ้าว warning อ๋อต้องหยิบพวกนี้มาก่อน ตัวหัวหอมไม่ต้องใช้ละ อ้าวพืชเต็ม พืชเต็มอย่างนั้น เราก็คงไม่ต้องใช้ไอ้ทานตะวันสองหัวแล้ว โอเคเราไม่ใช้ดีกว่าทานตะวันสองหัววอลนัทก็ไม่มีเอาไอ้ตัวฟักทองนี้บังแทนกันแล้วกันถึงแม้ว่ามันจะยืนได้ไม่นานเหมือนวอลนัทก็ช่างเถอะ แต่เราหยิบมาแล้วอะ อย่างน้อยมันก็แบบคุมพืชได้อยู่อะไว้แบบเวลามาเข้ามาใกล้พืชเราเนี่ยเราก็สามารถวางทับที่พืชได้ ว่าตัวมันเอาไว้บังไอ้ตัวปลาลูกมะพร้าวอะ เฮ้ยใช่ไหมใช่ไหม อันนี้ผมน่าจะเดาไม่ผิดนะเดี๋ยวรอไอ้ตัวยิงลูกมะพร้าวมาก่อน เดี๋ยวเราจะลองวางนะเหมือนว่ามันจะทำเป็นร่ม บังพืชได้ไหม <laughs> อันนี้เดาเอานะอันนี้เป็นทฤษฎีของผมเองนะทฤษฎีที่มันเขียนว่า umbrella นะ umbrella ก็แปลว่าร่มอ่ะ มันก็ไม่น่าจะไปอย่างอื่นได้ละกับที่มันแบบจะสร้างร่มมา บังไอตัวโคโคนัทอะ อะไร เมื่อไหร่ตัวขี่รถแบบขี่รถมันจะมาสักทีเนี่ยผมแบบอยากทดลองตัวใหม่แล้วเนี่ย ไอตัวขับรถมะพร้าวอ่ะบักโคโคนัทนัทนัท wave ที่หนึ่งมาแล้วอุ้ยด่านนี้มี3 wave ซะด้วย ยิงไปยิงไป คือพวกนี้มาการขโมยได้ไหมแบบเอามาใช้ในชีวิตจริงแบบเนี้ย แบบไปหาซื้อเมล็ดพันธุ์พืชแบบเนี้ยแล้วก็มาปลูกไว้หน้าบ้านแบบเนี้ยเวลาโจรมาก็ยิงพืชใส่หน้าโจรแบบเนี้ย ถ้ามีชีวิตจริงนี่เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ไม่ได้พืชกลายพันธุ์นะ โอ้ my god ไอ้ผมอยากเจอมันแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองวางเลยก็แล้วกัน ขี้เกียจรอมันมาละ อ้าว มาขโมยพืชอีก เงียบเอาไปแล้วก็วางใหม่แค่นี้จบ จบเจ้าไม่เล้าหรือ เอาละครับผมตัวบันไดมาแล้วไป นี่แล้วเราก็วางอันนี้บังไว้นะ เพื่อที่มันจะได้ไม่ต้องกินตัวแม่เหล็กของเรา เวฟที่2จะมาแล้วนะเนี่ยทำไมตัวขี่รถขนมะพร้าวมันจะไม่มาอีกเนี่ย ตัวใหม่จะได้ทดลองใช้ไหมเนี่ย นั่นไงมาขโมยผักกะหล่ำมาละ ฮะ เอามันเอาไว้บังตัวนี้เหรอ มันเอาไว้บังตัวสไปเดอร์แมนเหรอ ไอ้นี่เพิ่งรู้นะ ผมนึกว่าเอาไว้บังไอ้ตัว เครื่องไอ้ตัวไข่โคโคนัทสิ ไอ้ตอนแรกผมคิดว่ามันเอาไว้บังตัวโคโคนัทนะ ไม่ใช่อ่ะเอาไว้กันไอ้พวกนี้มาบังไอ้มาขโมยพืช ไอ้ตัวสไปเดอร์แมน อ๋อนี่แบบนี้นี่เอง ก็นึกว่าเอาไว้บังไอ้ตัวโคโคนัทหรือว่ามันบังโคโคนัทได้วะ อันนี้ก็ไม่ทราบเช่นเดียวกัน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วบักตัวโคโคนัทมาแล้ว เปี้ยง เอ้ยใช่กันมันกันได้ นี่ไงมันกันได้จริงๆด้วย อ๋อมันกันได้ทั้งสองตัวเลย กันได้ทั้งไอ้ตัวสไปเดอร์แมนกับไอ้ตัวโคโคนัทเข้าใจแล้วเข้าใจลิ้ว ปล่อยเข้าใจลิ้ว โอเค มาละเฮ้ยมาขโมยต้นไม้ป่ะ ปึ๊บนี่ไงไม่ได้ขโมยหรอกฮ่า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  ไม่ได้แดกหรอก เงียบโอเคโดนบังครับผมนี่เอาบังไม่ได้เอาบังได้แค่บางที่เหรอ ปึ๊บ ปึ๊บ โดนบังไปซะ เออรีบๆตายดิ งับแล้วก็ตายไปเฮ้ยตายยากจังอะ เฮ้ยตายยากแต่เย็นเออกว่าจะตายสักที อะไรเนี่ยพลังแสงอาทิตย์อะไรกันเนี่ย ทันตะวันสีขาว มาริโกมาริโกคืออะไร เนี่ยมันอยากฟังเพลงเนี่ยไม่เข้าใจทำไมมันถึงอยากฟังเพลงแล้วดูเครื่องเล่นดนตรี 15,000 แล้วเงินผมมีแค่10,000ไม่ต้องฟังอ่ะมึงอ่ะ ผมน่าจะปลูกสวนได้แค่นี้แหละ ก็น่าจะปลูกต่อไม่ได้ละเฮ้ยพี่เต้ว่ะ โอ้ยแต่นี้ก็มีตัวซอมบี้ตัวใหญ่ด้วยนะ ซอมบี้ตัวใหญ่อย่างนั้นน่ะหรือ ไอตัวฮันตะวันสีขาวนี่มันสร้างเงินใช่ไหมเพราะว่ามันชื่อว่าโกโกโก ก็น่าจะสร้างเงินนั่นแหละ ผมก็จะไม่เอาไปก็แล้วกัน ในเมื่อชื่อมันก็บ่งบอกแล้วว่าโก โกก็คือเงินสร้างเงินซึ่งดูจากตัวมันแล้วมันก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์อะไรสักอย่างอ่ะ เอาตัวอะไรไปดีเนี่ย เอาตัวไอตัวยักษ์ใหญ่นี่มันทำอะไรได้ ต้องทำยังไง ผมว่าน่าจะตายยากอยู่แหละตัวยักษ์ใหญ่ตัวเนี้ย เฮ้ยตัวอะไรไปดีเนี่ย เอาตัวนี้ไปก็แล้วกัน อ่ะ ปัดโธ่ตัวยักษ์ใหญ่ ไอ cherry bomb นี่มันสามารถระเบิดไอตัวใหญ่ได้ไหมอันนี้ผมไม่รู้นะ ก็น่าจะระเบิดได้แหละ ถ้าตัวมันระเบิดไม่ได้ก็คือมันโกงเกินไปละตัวใหญ่นั่นน่ะ แล้วก็ไอตัวทับด้วยตัวทับนี่น่าจะได้อยู่มั้ง แสงอาทิตย์เยอะใช้ได้อยู่ น่าจะซื้อตัวเหยียบกับตัว cherry bomb ได้พอดีเป๊ะเลย จะได้ลองดูว่า ตัวใหญ่นะมันโดน cherry bomb ระเบิดตายไหมถ้ามันไม่ตายนี่คือแบบมันโกงจัดเลยนะ ลองแสงอาทิตย์เยอะๆนะ มันจะมาหรือเปล่าเนาะเว็บแรกเลยเนี่ย ไอตัวใหญ่อะ คงไม่มาหรอกมั้งเว็บแรกอะ มาเว็บแรกก็เกินไป เอออ้าว เว็บแรกมาเลยเหรอ นี่เว็บแรกมาเลยเหรอ ทำไมมันดูตายยากตายเย็นจังอะ อ้าวเอาทับแล้วไม่แบนเหรอ What the fuck โอ้โหมีการโยนลูกมาด้วย สุดจัดประหลัดบอกครับผม โอเคอย่างน้อยก็ถือว่ามันโดนระเบิดตายอยู่ ก็คิดว่ามันจะไม่โดนระเบิดตายซะละ โอเคถือว่าโดนระเบิดตายอยู่ถ้าโดนระเบิดแล้วไม่ตายนี่คือมึงโกงจัดเลย คือมันจะไม่มีใครเล่นเกมนี้แล้ว <laughs> ถ้ามึงโดนระเบิดแล้วมึงไม่ตายตายยากตายเย็นด้วย ไม่มีการส่งลูกน้องมาด้วย นี่มึงเอาลูกมาฆ่าเหรอมึงโยนลูกมา แล้วมึงก็ให้ลูกมาตาย ใช่มันอย่างนั้นก็ตายพร้อมกันอ่ะ นี่อ่ะเราจะไม่วางวอลนัทนะครับผม ทำไมล่ะเพราะขี้เกียจ มาวางเมื่อเอามาวางก็โดนไอตัว นั้นทุบอยู่ดีหรือเปล่าวะไอตัวใหญ่อะถ้าวางอะถ้าเกิดมันมาถึงอะ ก็อาจจะโดนทุบอยู่ดีหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่าจะมาวางไปก่อนไหนๆก็มาละ เวฟที่2มาแล้วครับผม มาเรามารอวางใส่ตัวใหญ่ดีกว่า ตัวระเบิดตัวระเบิด ปุ๊บ เปี้ยง นะอันนี้คือระเบิดไม่โดนเหรอหรือยังไง อะไรใครก็ได้ช่วยบอกที ว่าผมวางระเบิดไม่โดน หรือเป็นเพราะว่ามันระเบิดไม่เข้าหรือยังไง เอาเฮ้ยมันใกล้มาถึงแล้วนะเฮ้ย นั่นไงมันก็โดน ทับแบนอยู่ดีอะ ปึ๊บวางข้าวโพดเพิ่มยิงเนยไปยิงเนยไป ยิงเนยไปดิเออกว่าจะตายปะโถตายยากตายเย็น โหตัวแตงโม300แสงเลยเหรอ ปึ๊บ โอ้โหจะถึงด่านบอสแล้วครับผม โอ้ย แตงโมพี่เต้ ได้พี่เต้มานะ เอิ่ม เออไม่ใช่เออถูกแล้วถูกแล้ว เมื่อไหร่ผมจะซื้อพี่เต้ได้เนี่ย มันได้ตั้ง300แสงเนี่ย ตอนนี้ผมมีแค่100 200แสงเอง อีก100แสง นั่นคือผมต้องซื้อไอ้พืชด้วย อีกนานแค่ไหนอะกว่าฉันจะสามารถซื้อพี่เต้ได้อะ โอ้โห นี่เราสามารถซื้อได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันยิงแรงหรือเปล่า แล้วมันสามารถฆ่าตัวใหญ่ได้สบายๆหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวไม่รู้ว่า เว็บแรกเนี่ยตัวใหญ่มันจะมาหรือยัง แต่ตัวรถมาละ มาพี่เต้ละ ยิงตัวรถดิ เร็วๆรีบๆยิงมาให้ตายดิตัวรถเนี่ย น่ารำคาญจัดเลย มันยิงแรงอยู่นะตัวแตงโมน่ะ แต่มันยิงช้าไปนิดนึง ยิงช้าไปหน่อย แต่ก็ถือว่าได้อยู่ นี่วางต่อไป พลังแสงอาทิตย์ก็หมดละ รีบๆสร้างดิ แสงอาทิตย์อ่ะ มันได้ตัวสองหัวมาเลย ไม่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  เราจะไม่ให้มากินพี่เต้ เราจะไม่ให้มากินพี่เต้ ตัวพี่เต้แพงจัดเลย เออ เราจะไม่ให้มากินพี่เต้นะ ตัวแรงตัวมันแพงจัดอ่ะ เออ <laughs> ตัวมันแพงอ่ะ ถ้ามันโดนกินไปก็โอ้โหเสียดายของ นั่นในตัวนี้มาอีกละ ยิงเลยสิดิ โอเค ถ้าตัวพี่เต้ยิงเร็วกว่านี้อีกหน่อยนะ ผมว่าน่าจะสบายๆเลยแหละ ตัวพี่เต้ยิงไวกว่านี้อีกหน่อยอ่ะ แบบคือมันจะเก่งมากอะตัวมันจะโกงมากอะแบบยิงแรงจัดเลยตัวพี่เต้อะ รีบๆฆ่ามันเด้อ เออ นั่นแหละ ยิงไปยิงไป ตรงไหนที่มีตัวใหญ่เราจะวางพี่เต้2ตัวนะ มันจะได้ยิงแบบแรงๆหน่อย มา ตัวใหญ่จะมาหรือเปล่านะ เอาไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลย เปี้ยงระเบิดไปโอเค สวยถึงไม่ได้ระเบิดตัวใหญ่แต่ก็น่าจะได้นานๆอยู่ ไม่อยากกินพี่เต้เออไปกินอันนี้ได้ ไม่พี่เต้มันทุบแล้วพี่เต้มันทุบแล้ว โอเคตายอยู่ สวย แบะสวยครับผม โอ้ได้กระดาษอะไรมาก็ไม่รู้ โอ้ไม่อ่านโอเคด่านบอสแล้วครับผม เป็นด่านตอนกลางคืนใช่เป็นด่านตอนกลางคืนด้วย ไม่โอ้เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยใช้งานกูเยอะเกินเอาไปเลย ใช้งานกูเยอะเกินเอาไปเลย เจ้าของสวนอ่ะ ก็ผมซอมบี้ใหญ่ ปิ้ง อ๋อเป็นระบบเลือกแบบนี้เหรอนึกว่าให้เราเลือกพืชที่ไหนได้ให้เราเลือกแบบนี้นี่เอง เอาเฮ้ยมึงปล่อยด้านล่างจุก โดนซอมบี้จุก โดนซอมบี้จุกเฉย อะไรอ่ะ มันจะทำอะไรอ่ะ นี่น่ะเหรอหัวหน้าซอมบี้ เออเผาไป ผลิตน้ำแข็งได้ด้วย ทำเป็นน้ำแข็งใส่ได้ไหม นั่นบอสนี่ก็น่าจะนานพอสมควรอยู่แหละ ให้ผมเดา เอาครับผมมันจะปล่อยมาอีกแล้ว มันจะปล่อยน้ำแข็งมาเลยใช่ไหม นี่ไงนี่ไง นี่ไง มาไงมาอีกละมาอีกละ ตัวพริกกูจะหมดแล้วนี่อ่ะ โอเค ตัวน้ำแข็งเผา เออแช่ไปแช่ไปยิงไปยิงไปเออยิงจนเครื่องมันพังอ่ะ อ้าว โอ้โหขโมยพี่เต้ไปอีก มันก็รู้ว่าพี่เต้หายากมันก็ยังมาขโมยพี่เต้ไปอีก ฮะ อ้าวโอ้โหมึงจะเกรียนเกินไปละ เฮ้ยมีการทำแบบนี้ด้วยเหรอมีการเอารถมาเคลี้ยงใส่พืช โอ้ what the fuck งง งงจริงเลย เผาไปซะ นั่นไงแล้วมาขโมยพี่เต้อีก โอ้โห โคตรน่าเกลียดเลยครับพี่น้อง มันจะปล่อยอะไรปล่อยไฟน้ำแข็ง เผาไป โอ้ นั่นไงโอ้โหมันน่าเกลียดตรงนี้แหละ เอาจริงมันน่าเกลียดตรงนี้แหละตรงที่มันจะเอารถมาเคลื่องใส่พืชเราแล้วรถแบบพืชก็แบนแบบนี้ โคตรน่าเกลียดเลย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ มันจะทำอะไรเนี่ย ปล่อยน้ำแข็งเหรอ ปล่อยน้ำแข็งเหรอ เฮ้ยเอาพี่เต้มาอีกดิเต้กูหมดดงแล้วน่ะ ปึ๊บแข็งไปก่อน ค่อยว่าทีหลัง เฮ้ย ปื้มวางไม่ทันอีก อ้าวพังแล้วเหรอ อ้าวจบสักที ได้มาแค่เพชร3เพชรนี่นะ ได้เพชรมาแค่3เม็ดเนี่ยนะ ปึ๊บ ปึ๊บเราไม่ดูนะ ปึ๊บ
อาจจะไม่เล่นต่อนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้อาจจะไม่มีเวลาลงคลิปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายก็ถึงมันจะมี adventure ให้เล่นนะครับผมแต่ผมก็ไม่เล่นนะเพราะว่า ผมจะไม่อัดเกมนี้ลง ช่องแล้วนะครับผม แต่ไม่แน่อาจจะอัดอยู่แต่ถ้ามีเวลาจริงๆนะแบบอีกนานเลยผมเดาว่าคงจะอีกนานอะถึงจะมีเวลาคลิปผมเดานะน่าจะประมาณปิดเทอมอะ ปิดเทอมอะถึงจะมีโอกาส กลับมาอัดใหม่นะครับผมก็ผมจะไม่ลบเกมนี้ทิ้งจากเครื่องนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย